สวัสดีครับ กับข้าวในพลวันนี้เมนู ยำไส้ตัน ยำไส้ตันเนี่ยถือว่าเป็นอาหารบ้านๆนะครับ เป็นกับแกล้มก็ดี กับข้าวก็อร่อย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา มาดูวิธีทำกันเลย ยำไส้ตัน มีวัตถุดิบ และเครื่องปรุงดังนี้ ก็จะมีนะครับ ไส้ตัน3เส้นครึ่งกิโลนะครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย มะเขือเทศ กระเทียมจีนนะครับ พริกจินดา หอมแขกซอย ผงปรุงรส1ช้อนชา น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ น้ำปลา2ช้อนโต๊ะ น้ำกระเทียมดอง ใช้2ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวนี้ก็ตั้งโอ๋นะครับเดี๋ยวจะนำไปหั่น มะนาว วันนี้ใช้มะนาวไร้เมล็ด น้ำก็เดือดแล้วนะครับผมก็จะนำ ตะไคร้ ข่าทุบ เกลือ นิดหน่อยนะครับ ไส้ตัน ลงมาต้มเลย30 นาที ระหว่าง รอไส้ตันสุกนะครับ พริกกระเทียม ลงมาโขกเลย ตอนนี้นะครับ ไส้ตันก็ ต้มครบเวลาแล้ว สุกแล้ว ขออนุญาตปิดไฟนะครับ ตักออกเลย เดี๋ยวจะนำไปหั่นนะครับ ไส้ตันนะครับต้มสุกเรียบร้อยแล้ว นี่เลย โอ้ร้อนมากเลยนะครับ ผมจะพักไว้10 นาทีแล้วจะหั่นนะครับวางไว้ก่อน พริกกระเทียมโขก ใส่เลย ผงปรุงรส1ช้อนชาลงเลย น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ ลงเลย น้ำกระเทียมดอง2ช้อนโต๊ะ น้ำปลา2ช้อนโต๊ะ ลงเลย มะนาวไร้เมล็ด ใช้ซีกเดียวก่อนนะครับ มะนาวไร้เมล็ดนะฮะลูกใหญ่แล้วก็น้ำเยอะอยู่แล้ว ใช้ซีกเดียวก่อนถ้าไม่เปรี้ยว เดี๋ยวใส่เพิ่ม โอ้โห น้ำเยอะมากเลยนะครับ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ไส้ตันที่ หั่นไว้ ใส่ลงเลย มะเขือเทศหั่น หอมแขก ตั้งโอ๋ คลุกเคล้า ส่วนผสมให้เข้ากัน ยำไส้ตัน รสชาติจัดจ้าน ไส้ตันไม่คาว ถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เชฟพลด้วยครับ